แยะไปมีซูลิงตะลิงชันโซโหยลันโทเหอเท่าแล้ว
ฮะ
มีเยอะแยะเลยพวกนี้
แต่ก่อนนะ
เยอะ
อ่าสู้ลิงตะลิงชันโซดาโซโหดานโทอะไรนั้น
อ่าโซโหยลันโท เหอเท่าแล้ว
ย้อนอดีตหน่อยว่าสมัยปีสามหกเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยจิ๊กโก๋ซามูไรไขควงของเรือนจำเนี่ยเขาพูดกันยังไงพี่
เขาก็พูดกันไปเข้าไปแรกก็งงก็พูดอะไรกันอะไรวะระวังไอ้ตัวเล็กนะเขาสารสารวอมาสอดอมาเสี่ยงดอกมึงเย็ดใจหรือว่าเอามาล่ออะไรพวกขนมหวานพวกเนี้ย
อ่า ฮะ ไอ
ระวังไอ้ตัวเล็กนะเขาสารสารวอมาสอดอมาเสี่ยงดอกมึงเย็ดใจหรือว่าเอามาล่ออะไรพวก
เรานั่งเรานั่งสักเงี้ยมีคนดูแลเงี้ย เฮ้ยสายหนอสามหมอมาด้วยเก็บมาศพต่อเสี่ยงดอกด้วยเออคืออะไรวะ
เฮ้ยสายหนอสามหมอมาดิเก็บมาศพต่อเสี่ยงดอกนะเว้ยเออคืออะไรวะ
แต่ถ้าไปลักของเนี้ยอะไรเงี้ยเราอย่างเราเราจะหยิบของให้มึงไปซิมโยโบฮานให้กูหน่อยดิ
อ่า ติมโยอ่าน
อ่าอย่างเด็กใหม่มาอย่างเด็กใหม่มาเงี้ยอย่างเด็กใหม่มาเนี้ยมีมีกางมีกางเกงยีน
เอา อ่าเด็กใหม่มา ผมเป็นเด็กใหม่เข้ามาเลยเนี่ยอ่ะ
อ่ามีกางเกงยีนผ้าใบหรือว่ารองเท้าอะไรดีเฮ้ยมึงไปซิมโยโบฮานให้กูหน่อยดิ
อ่า
หรือว่า
ไปไปขโมยของไอ้เด็กใหม่ดิ
อ่าหรือว่าไปแฮปไปแฮปอะไรเงี้ยเรียก